สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหลังข่าวค่ะ พบกันกับดิฉันหทัยการนาดีนะคะ ในวันนี้เราติดตามรับชมรายการสดกันนะคะ NBT ช่อง สิบเอ็ด ภาคกลางนะคะ รวมไปถึงทางช่องทางออนไลน์ค่ะ เราก็ติดตามรับชมกัน Facebook Fanpage ค่ะ Live NBT ภาคกลางนะคะ รวมไปถึงทางช่องทางออนไลน์นะคะเว็บไซต์ เอ็น บี ที เซ็นทรัล ดอท คอม ค่ะ แล้วก็สามารถติดตามรับชมนะคะในเรื่องของรายการคุยหลังข่าวย้อนหลังค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook ได้หมดเลยนะคะ เรามาติดตามรับชมกันค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรามาพูดคุยกันนะคะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับร่างกายแล้วก็สภาวะจิตใจของเรานะคะซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือในการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะก็คือเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับร่างกายจริงๆแล้วก็เข้ามาในเรื่องของกระบวนการภาวะจิตใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความเครียดนะคะหลายคนอาจจะปฏิเสธโอ้ฉันไม่เคยเครียดเลยนะคะหรือว่าโอ้ฉันเป็นคนที่มีสภาวะร่างกายจิตใจที่แบบว่าดีมากๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของความเครียดแฝงนะคะหรือว่าในเรื่องของสิ่งที่มากระทบนะคะในเรื่องของจิตใจร่างกายอะไรต่างๆมันอาจจะทำให้เกิดภาวะในเรื่องของความเครียดได้วันนี้ค่ะเรามาจัดการในเรื่องของความเครียดที่จะมีผลกับร่างกายกันนะคะซึ่งต้องบอกว่าเราจะได้พูดคุยนะคะกับผู้ที่มีความรู้ในด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะคะในเรื่องของการตรวจวัดความเครียดและการตรวจวัดสุขภาพของหลอดเลือดนะคะวันนี้ต้องขอยินดีต้อนรับผู้ร่วมรายการกับเรานะคะนางสาวมาริวันอสันเทียสุธานักจิตวิทยาคลินิกชำนาญพิเศษกลุ่มงานจิตเวชและยาเสพติดโรงพยาบาลพระปกเกล้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเนาะในเรื่องของภาวะของสุขภาพหลอดเลือดภาวะของความเครียดการตรวจวัดต่างๆแล้วก็
ค่ะ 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 ค่ะ
การจัดการความเครียดให้หมดไปกับตัวเรานะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้แมวฟังนิดหนึ่งนะคะว่าในเรื่องของความเครียดทำไมมันถึงมีอิทธิพลในเรื่องของการใช้ชีวิตของเราขนาดนี้
อืม ก็ปัจจุบันนะคะ อย่างที่เราทราบเนาะสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะเราก็เผชิญกับสถานการณ์แพร่ระบาดโควิดมานะคะสามปีนะคะแล้วก็
ค่ะ อ่า
การใช้ชีวิตของเราใน แต่ละแต่ละวันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ละคนนะคะ ก็ประสบกับความเครียดที่สะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจใช่ไหมคะการเงิน
อ่าใช่ค่ะ
แล้วก็ปัญหาครอบครัวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยนะคะปัญหาคนที่พยายามฆ่าตัวตายสูงมากนะในกลุ่มวัย
อ๋อ
ช่วง ยี่สิบถึงห้าสิบเก้านะคะ
เริ่มตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้คือปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยในกลุ่มวัยของวัยรุ่นนะคะแล้วก็กลุ่มวัยทำงานเนี่ยนะคะมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะ แสดงว่าแนวโน้มของกลุ่มวัยรุ่นและวัยทำงาน
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพจิตถ้าเทียบกับย้อนอดีตกลับไปเยอะขึ้น
ใช่มีความเครียดค่ะ ค่ะเยอะเยอะขึ้นทุกปีค่ะ
ค่ะ
มีความเครียดมากขึ้นมีภาวะซึมเศร้ามากขึ้นค่ะแล้วก็
อืม
ความเครียดที่เรื้อรังมันก็ส่งผลต่อสุขภาพนะคะหลายคนอาจจะ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าใจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะไม่รู้ว่าเออการที่เรามีความเครียดเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะคะก็ส่งผลต่อทำให้เราอาจเกิดโรคเรื้อรังนะคะโรคเรื้อรังกลุ่มโรคเรื้อรังนี่ก็จะเป็นเบาหวานความดันโลหิตนะคะ
อืม อืม อ๋อ อ๋อจริงๆความเครียดก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เป็นผลที่จะทำให้เกิดโรคเรื้อรัง
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะโรคหัวใจนะคะโรคหัวใจขาดเลือดนะคะรวมถึง
อ๋อ ค่ะ
โรค ไมเกรนนะคะ
ค่ะปวดหัวปวดหัว
อ่าใช่
อา
แล้วก็ โรคเกี่ยวข้องกับระบบย่อยอาหารนะคะลำไส้แปรปรวนนะคะเรียกว่าโรคจิตสรีระแปรปรวนโรคที่
ค่ะ ค่ะ
มี โรคทางกายที่มีผลจากทางจิตใจใช่ใช่ค่ะ
ทางใจ ใช่อ๋อก็มีเยอะนะคะ
ใช่ค่ะเพราะนั้นมันส่งผลกระทบต่อภาวะสุขภาพนะคะของ เราทุกคนนะคะเพราะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้อง
อืม
ดูแลตัวเองนะคะซึ่งบางคนเนี่ยไม่รู้อะค่ะว่าตัวเองเครียดนะคะเพราะว่า
อาใช่
ไม่รู้วิธีการสังเกตตัวเองนะคะอาจจะเป็นเออช่วงนี้นอนไม่หลับปวดศีรษะอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวให้อธิบายนิดนึงดีกว่าว่าการสังเกตตัวเองคือคือจริงไม่มีไม่มีรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะว่าเราเครียดอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางที
คิดกังวล อืม ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
การสังเกตตัวเองว่าเราอะเครียดละเราเราไม่ไหวละร่างกายมันแสดงออกมาให้เราเห็นมีอะไรบ้างคะ
อือฮึ อืม ที่ชัดเจนนะคะที่ส่วนอ่าก็คือนะคะที่นำไปสู่ของการที่ต้องไปหาหมอหลายคนจะไปด้วยปวดศีรษะนอนไม่หลับค่ะ
ค่ะ อืม
อ่าแต่ที่เราสังเกตนะคะเราสังเกตตัวเองได้ว่า มี เรื่องของความคิดที่เปลี่ยนไปไหมนะคะหมกมุ่นคุ้นคิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเรื่องที่กำลังเผชิญก็คือปัญหานั่นแหละ
อืม คิดวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ๋อ
นะคะ ใช่ใช่หาทางออกไม่เจอนะคะหรือเรื่องของอ่าเรื่องของหายใจเราจะสังเกตว่าคนที่เครียดมากจะหายใจไม่อิ่ม
อืม
นะคะ
หายใจไม่อิ่มคือหายใจหาย่ใจแล้วเหนื่อยอย่างงี้ไหมคะหายใจไม่ลึก
ใช อ้าว หายใจหกนะคะใช่
หอบอืม
อ่าเหมือน หายใจแค่ตรงช่วงอกเนี่ยนะคะใช
คือไม่ได้ลงไปเต็ม่ปอดเหมือนเหมือนคนออกกำลังกายแล้วสดชื่นมันจะหายใจอิ่มอันนี้จะหายใจแน่น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีอาการของความเครียดก็จะพวกปวดกล้ามเนื้อนะคะ
ๆอ๋อ
หลายคนแบบออฟฟิศซินโดรมนะคะอาจจะไม่คิดว่าเออจริงๆแล้วมันมีความเครียดที่สะสมมานานจนเกิด
ค่ะ อืม
ส่งผลต่อกล้ามเนื้อนะเราจะรู้สึกว่าปวดเมื่อย
ค่ะ
นะคะค่ะ
ออฟฟิศซินโดรมก็ก็เป็นหนึ่งในในสาเหตุที่เกิดขึ้นเหมือนกันก็คือกล้ามเนื้อตึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เนี่ยค่ะที่ร่างกาย อ่า ค่ะใช่ใช่ค่ะ
โอ
แล้วก็
้
นอกจากเรื่องของ การปวดเมื่อยร่างกายนะคะเรื่องของภูมิต้านทานก็จะเราจะรู้สึกว่าป่วยง่ายมาเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม น่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะเนี่ยสาย
ใครใครรู้สึกอาการแบบนี้นะ
ค่ะความเครียดค่ะ
ก็คือเป็นอาการที่ที่รู้สึกได้แล้วว่านี่คือความเครียดเข้ามาผจญกับร่างกายของเรา
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็เรื่องอารมณ์ด้วยนะคะต้องสังเกตอารมณ์มันจะหงุดหงิดฉุนเฉียวอะไรนะคะอารมณ์แบบเปลี่ยนแปลงง่ายเนี่ยค่ะจากความเครียดค่ะ
โกรธง่ายนะ อืม ค่ะ นี่คือภาวะจากจิตใจที่ส่งผลมาถึงร่างกายนะคะคุณผู้ชมต้องไปสังเกตดูเอานะว่าเอ๊ะอาการที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้มีผลกับเราหรือเปล่าคราวนี้ในเรื่องของความเครียดค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เรามาคุยกันตรงนี้อีกนิดนึงที่ว่าในเรื่องของการตรวจวัดความเครียดมีข้อเกี่ยวข้องคือการวัดสุขภาพหลอดเลือดเอ๊ะอันนี้เกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ใช่ อ๋ออ่าเดี๋ยวจะขออนุญาตอธิบายนะคะในตัวเครื่องอืม เครื่องนี้เราเรียกว่าเครื่อง biofeedback
อืมค่ะ
นะคะเครื่อง biofeedback เนี่ยนะคะก็มันก็มันจะวัดปฏิกิริยาของร่างกายนะคะ
อืม
อ่าแล้วก็ตัวเครื่อง biofeedback เนี่ยนะคะมันก็ ที่ตรวจเนี่ยมันจะตรวจวัดความเครียดได้นะคะแล้วก็ตรวจวัดเรื่องของสุขภาพหลอดเลือดนะคะในส่วนของการตรวจความความเครียดเนี่ยนะคะมันจะวัดในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การทำงานของระบบประสาทอัตโนมัตินะอย่างที่
อ่า
เราทราบนะคะว่าระบบประสาทอัตโนมัติมันจะมีการทำงานอยู่สองตัวนะคะก็คือ
ค่ะ
ซิมพาเทติกนะคะกับพาราซิมพาเทติกนะคะ
ค่ะ อืม
ตัวซิมพาเทติกเนี่ยระบบประสาทอัตโนมัติตัวนี้นะคะมันจะทำงานแบบ แบบเร่งนะคะแบบ
อืม
แบบโกรธนะคะตกใจ นะคะหรือทำงานหนัก
ค่ะ
นะคะตัวนี้จะทำงานนะคะทำงานแล้วก็ มันก็เกิดปฏิกิริยากับร่างกายที่จะเรียกว่าเตรียมเตรียมรับสถานการณ์นะคะลักษณะแบบจะสู้หรือถอยนะคะตัวซิมพาเทติกเหมือนเราเจอเสือค่ะนะคะหรือเจออะไรที่เราตกใจนะคะแล้วเราเกิดหวาดกลัวนั่นแหละนะคะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อือฮึค่ะ
ซิมพาเทติกทำงานนะคะส่วนพาราซิมพาเทติกเนี่ยระบบประสาทอัตโนมัติอันนี้จะทำงานแบบพักแบบผ่อนคลาย
ค่ะ อืม
นะคะก็คือการเก็บพลังงานมาใช้ ในใน ในสภาวะที่สบายและผ่อนคลาย
อืมทำงานไม่เหมือนกัน
นะคะเพราะฉะนั้นการทำงานใช่ทีนี้การทำงานเนี่ยนะคะของระบบประสาทอัตโนมัติมันถ้าเกิดทำงานที่สมดุลนะคะมันต้องมีสองสภาวะที่ทำงานสลับกัน
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งทำงานเยอะนะคะตัวซิมพาเทติกทำงานเยอะนะคะก็ส่งผล
อ๋อ
นะคะต่อภาวะสุขภาพ
พอจะเห็นภาพก็คือตัวซิมพาเทติกก็คือเกี่ยวข้องกับความเครียด
อ่า ใช่ ใช่ใช่
ถ้าตัวนี้ทำงานหนักอย่างเดียวโอ้โหเครียดทั้งวัน
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็ส่งผลระยะยาวเรื่องของสุขภาพโรคเรื้อรังอย่างที่ดิฉันได้กล่าวมาโรคเรื้อรังโรคเบาหวานโรคหัวใจนะคะภาวะ
อืม ค่ะ อ๋อ
ระบบย่อยอาหารลำไส้แปรปรวนไมเกรนใช่ใช่ค่ะไปทุกระบบเลย
ประสาทกล้ามเนื้ออะไรต่างๆอืม
นะคะแต่ถ้าพาราซิมพาราซิมพาราซิมพาเทติกเนี่ย
ค่ะ
ทำงานแบบพักมากเกินไปนะคะทำมาตัวนี้ทำงานมากก็จะมีความเหนื่อยความไม่กระฉับกระเฉง
อ๋อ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 
นะคะอารมณ์ก็จะ จะเรียกว่าดาวๆอ่าหรือว่า
ไม่ใช่พักมาก <laughs> ไม่ใช่พักมากแล้วดีนะคะพักมากก็ไม่ได้
ใช่คือคือ เรื่องของภาวะวิตกกังวลหรือซึมเศร้านะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นด้านนี้ไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ฝั่งหนึ่งคือ alert มากเครียดมากฝั่งหนึ่งคือดาวเลย
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะเพราะนั้นนวัตกรรมนะคะเครื่องมือแพทย์เนี่ยนะคะเครื่องมืออุปกรณ์อุปกรณ์การแพทย์ตัวนี้นะคะมันจับนะคะจับการทำงานนะคะของของระบบประสาทอัตโนมัติว่ามันมีความสมดุลไหมนะคะแล้วทำงานทำหน้าที่ได้ดีหรือเปล่านะคะแล้วก็จะดูเนี่ยค่ะดูดูถึงความเครียดที่เกิดขึ้นกับร่างกาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อันนี้ไปไปตรวจนี่คือใครสมควรที่จะต้องแบบใช้เครื่องมืออุปกรณ์นี้คะ
นะคะ ผู้ ผู้ที่สนใจผู้ที่สนใจสุขภาพแล้วอยากคัดกรองนะคะ
อ๋อ
คือเดิมทีเรื่องของการใช้ แบบวัดความเครียดเขาจะถามใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เราอาจจะเห็นบนอินเทอร์เน็ตเขาจะมีถามนะคะแล้วก็ให้
เป็นแบบทดสอบแบบคำตอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออใช่แต่แต่บางครั้งเนี่ยคนเราก็ไม่ได้ว่าจะตอบตรงเนาะ
อื
หรือบางทีการประเมินของเราเรามองว่าความเครียดที่เราที่เราเผชิญอยู่เราบอกว่าไหวไหวเออฉันจัดการได้นี่คือเอ่อเรียกว่าใช
ม เราคิดเราคิดไปอ่ย่างอืม
การที่เราคิดการที่มีเรามีประสบการณ์แต่ร่างกายเนี่ยมันซื่อสัตย์
ไม่ไหวแล้วก็คือไม่ไหว
อ่ามัน ใช่มันจะโชว์เพราะนั้นการเครื่องเนี้ย
ไม่ไหวบอกไม่ไหวค่ะ
นะคะการใช้เครื่องนี้คือมันมันตรวจดูร่างกายนะคะเพราะมันโกหกไม่ได้
ค่ะ อืม
ค่ะเราจะรู้เลยว่าระดับความเครียดเนี่ยเรามีความเครียดสูงไหมนะความร่างกายเราทนทานต่อความเครียดได้ระดับไหนนะตอนนี้
อืม ค่ะ
หรือเกิดภาวะเมื่อยล้าไปมากขนาดไหน
อ่า
ค่ะเนี่ยค่ะตรวจ
งั้น อันนี้ก็คือใครก็ได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่สนใจถ้าอยากที่จะเข้ามาตรวจวัดในเรื่องของระดับความเครียดตรงนี้แล้วก็วัดสุขภาพหลอดเลือดของตัวเอ่งต้องเตรียมตัวยังไงแล้วก็ไปที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะ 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 ใช ค่ะ เอ่อ ถ้าคืออ่าเป็นการที่ผู้สนใจนะคะหรืออยากคัดกรองเรื่องของความเครียด
อือฮึ ค่ะ
หรือสุขภาพโดยรวมของตัวของตัวเราเองนะคะเราก็สามารถที่จะ ใช้บริการได้นะคะเตรียมตัวยังไงนะคะก็คือ การตรวจเนี่ยนะคะมันก็ คือต้องอยู่ในสภาวะที่เราต้องต้องสบายสบายนะคะเวลาที่เพราะนั้นเนี่ยเรื่องของแอลกอฮอล์ก็ต้องงดก่อนนะคะก่อนสองชั่วโมงนะคะแอลกอฮอล์
อื ม ค่ะ
เรื่องของคาเฟอีนนะคะแอลกอฮอล์นี่อย่างน้อยแปดชั่วโมง
แอลกอฮอล์แปดชั่วโมงคาเฟอีนอย่างน้อย
นะคะ อ่า สองชั่วโมงนะคะแล้วก็เรื่องการ
สองชั่วโมง
ต้องไม่ ออกกำลังกาย
ต้องต้องต้องไม่อ๋อ
งดออกกำลังกายสองสองชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะคือการเตรียมตัวเตรียมเตรียมสภาวะร่างกายเราเพื่อที่จะไม่
อืม
ไม่รบกวนในการที่เราตรวจค่ะ
ตรวจ อาหงอาหารอะไรอย่างนี้ต้องงดไหมคะ
อ๋อไม่ต้องค่ะค่ะคือเรื่องอาหารก็ เราอาจจะตรวจเนี่ยต้องเรียกว่าหลังสองชั่วโมงนะคะหลังสองชั่วโมงหรือก่อนสองชั่วโมงเนี่ยได้
อือฮึ อย่างอย่างคนปกติทั่วไปถ้ากรณีที่มีโรคเรื้อรังอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
สามารถตรวจได้ไหมคะ
อ่าตรวจก็จะเจอค่ะเพราะว่ากลุ่มที่มีภาวะโรคเรื้อรังแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นอ่าเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยคน
อืม
การตรวจนะคะการตรวจครั้ง ด้วยเครื่อง ไบโอฟีดแบ็ก เนี่ยกลุ่มคนที่เป็นโรคเรื้อรังเช่น
ค่ะ
มีเรื่องของความดันนะคะหรือหัวใจค่ะมันก็จะพบความผิดปกติเพราะว่าการตรวจวัดความเครียดเนี่ยมันดูเรื่องของความแปรปรวนการเต้นของหัวใจ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มโรคกลุ่มคนที่ป่วยเป็นโรคเรื้อรังเนี่ยนะคะก็จะมี เรียกว่าความแปรปรวนการเต้นของหัวใจที่ต่ำต่ำกว่าคนปกติ
อืม ค่ะ
นะคะเพราะว่าถ้าความแปรปรวนนะคะการเต้นของหัวใจสูงเนี่ยนั่นคือภาวะสุขภาพที่ดี หาเนี่ยมันก็จะวัดเพราะว่าตัวเนี้ยตัวเครื่องเนี้ยมันวัดเรื่องของ
อ๋อ
เอช อาร์ วี นะคะก็คือเรื่องวัดเรื่องของความแปรปรวน
ค่ะ
การเต้นของหัวใจนะคะซึ่งมันบ่งบอกถึงภาวะสุขภาพแล้วก็เรื่องของพลังงานด้วยนะคะหรือคนที่ไม่ค่อยฟิตนะคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย
อืม อ๋อ ก็วัดได้เหมือนกัน
ละเลยใช่ก็จะดูได้เลยว่าร่างกายไม่ค่อยฟิตนะคะหรือมีภาวะความเจ็บป่วยมีการอักเสบในร่างกายนะคะความ
ค่ะ
เรียกว่า เป็นไข้อย่างเงี้ยค่ะผลมันก็จะออกด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อก็ก็คือก็คือใครใครที่เป็นโรค
ใช่ใช่
เรื้อรังอยู่เนี่ยก็คือผลเขาก็ออกมาเลยแต่ในเมื่อเขาเป็นโรคอยู่แล้วเขาสามารถก็จะขจัดหรือว่ารักษา
ค่ะ ใช่ใช่ มัน ค่ะ อ่า
ความเครียดตรงนี้ออกไปได้ด้วยไหมคะ
คือในส่วนที่เขาเป็นโรคเรื้อรังส่วนใหญ่เขาจะมีแพทย์ประจำตัวใช่ไหมคะเขาก็ต้องรักษาไปเพราะเครื่องมือนี้ไม่ใช่เป็นเครื่องมือที่เรียกว่าไม่ใช่เป็นการวินิจฉัยของแพทย์
อืม ค่ะ
เป็นเหมือนเครื่องมือที่ อุปกรณ์ที่ช่วยคัดกรองนะคะคนที่
อืมค่ะค่ะ
ทั่วไปนะคะที่อาจจะสงสัยนะคะหรือไม่แน่ใจหรืออยากจะเช็คสุขภาพตัวเองนะคะ
พูดภาษาชาวบ้านก็คือกลุ่มใครที่รู้สึกแบบตัวเองไม่ค่อยไหวอยู่กลุ่มเสี่ยงหรือเปล่าว่าเอ๊ะฉันฉันเป็นเครียดหรือยัง
อยากเช็ค อืมใช่ อ่าใช่ค่ะ สงสัยว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงไหมเนี่ยใช่เลยค่ะใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือหรือหรือฉันหรือฉันผ่อนคลายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ตรวจได้ใช่ไหมคะ
อ่า
เครื่องวัดเขาก็จะบอกอีกผลหนึ่ง
ค่ะ ก็ถ้าเกิดเราสงสัยว่าเอ๊ะเรามีสภาวะเรื่องของ
อืม
อารมณ์วิตกกังวลหรืออารมณ์เศร้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตรวจค่ะตรวจได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เห็นเนาะ อื
มันก็จะมีคือคือมันจะดูอย่างที่อธิบายตั้งแต่ต้นว่าการการแสดงผลของเครื่องนี้มันแสดงผลเรื่องของการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ
ม ค่ะ
นะคะดูว่ามันสมดุลไหมนะคะความไม่สมดุลมันก็บ่งบอกภาวะสุขภาพของคนนั้นนะคะดูเรื่องของระดับความเครียดนะคะ
ค่ะ
ดูเรื่องความทนทานความเมื่อยล้าที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะดูอัตราการเต้นของหัวใจของเราอยู่ อยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยหรือเปล่าค่ะฮะ
อ๋ออย่างที่เห็นอยู่ในภาพตอนนี้นะคะที่หน้าจอเลยเนี่ยนี่คือนี่คือเครื่องวัด
อ่านี่คือเครื่องใช่ค่ะ
นะคะเราจะเห็นมีเส้นกราฟหลายช่องมากๆเลยนะคะอันนี้คือกลุ่มที่อ่านี่ไงเอานิ้วเข้าไปละ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่วิธีการตรวจอย่างนั้นค่ะ
อันนี้ก็ตรวจอ๋อนี่วิธีการตรวจเลยนะคะ
ค่ะ
ทราบผลเดี๋ยวนั้นเลยไหมคะ
ใช่ค่ะคือการตรวจจะใช้เวลา มันประมาณสามนาทีสำหรับที่เราต้องการตรวจดูเรื่องของสุขภาพแต่มันก็สามารถตรวจเร็วแบบหนึ่งนาทีหรือห้านาทีได้
อืม อ่ะแล้วผลเหมือนกันไหมคะ
แต่ ก็ ถ้าใช้สำหรับ เกี่ยวกับทางการ เกี่ยวกับบุคคลนะคะที่ตรวจสุขภาพนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นแบบรวดเร็วนะคะ
อ๋อ
เราจะใช้ที่สามนาทีนะคะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราไปตรวจเผา
อืม
เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์นะเราก็จะใช้สามนาทีนะคะแล้วก็การตรวจเนี่ยนะคะถ้าพบหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราตรวจ สามนาทีแล้วหัวใจเต้นผิดจังหวะไปห้าครั้งเนี่ย
อืม ค่ะ
ถือว่าต้อง เราอาจจะต้องมีการตรวจใหม่นะคะต้องดูว่าเอ๊ะมีภาวะ ผิดปกติระหว่างการตรวจไหมนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ตรวจเนี่ยเขาจะอธิบายให้ฟังอยู่แล้วว่าจะต้องทำยังไงหรือว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับโรคหัวใจเพราะนั้นเนี่ยก็จะจับได้ว่าถ้าเต้นผิดจังหวะมันมากนะคะก็ต้องแนะนำให้ไปตรวจนะคะ
อืม คือ ค่ะ คือคือหมายถึงพี่มาริวันบอกว่าเวลาตรวจถ้าเจอหัวใจเต้นผิดจังหวะเกินห้าครั้งคือต้องกี่ครั้งคะถึงเรียกว่าเออผิดปกติละ
คือต้องไม่ต่ำกว่าต้องไม่ไม่เกินห้าครั้งแต่ทีเนี้ยบางคนที่ผิดปกติเยอะเนี่ยเขาจะมีภาวะ
ไม่เกินห้า ค่ะ
อาจจะที่ตัวเองตัวเองไม่รู้ว่าเอ๊ะตัวเองมีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจก็มีบางคนที่ตรวจไม่เคยรู้เลยนะคะว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจพอตรวจแล้วพบว่ามี
อืม
การเต้นของหัวใจที่ผิดจังหวะหลาย
นั่น
นะคะก็เลยไปหาหมอปรากฏว่า
เป็นก็คืออันนี้แหละคือเครื่องเครื่องคัดกรองเลยเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ตัวคัดกรองใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหงั้นแปลว่าที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีเครื่องนี้มี
ค่ะ ค่ะเราเพิ่งมีไม่นานค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ฝากถึงคุณผู้ชมเลยแล้วกันนะคะว่าใครดูรายการอยู่แล้วรู้สึกว่าโอ้ยอยากจะเข้ามาคัดกรองค่ะจะต้องทำยังไงบ้างคะ
เรียกว่าทันสมัยมาก ค่ะ อ่า ค่ะ อ่าก็อ่าก็สามารถที่จะติดต่อนะคะที่อ่า คลินิกสุขภาพจิตนะคะที่ชั้นสามตึก ประชาธิปกนะคะกลุ่มงานจิตเวชนะคะที่ ผู้ป่วยนอกนะคะ
ค่ะ
นอกจากการตรวจนะที่เราเราอยากจะเช็คสุขภาพนะคะเรื่องของความเครียดเรื่องของสุขภาพหลอดเลือดนะคะเพราะว่าสุขภาพหลอดเลือดก็ก็สามารถที่จะดูได้ว่าเรามีความเสี่ยงต่อต่อเรื่องของหลอดเลือดตีบไหมนะคะแล้วดูด้วยว่าสุขภาพหลอดเลือดเราระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายเราเนี่ยนะคะเทียบเท่ากับอายุของเราไหมนะคะว่าเอ๊ะเราไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะหรือการทำงานที่ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดเราไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพหลอดเลือดเราเสื่อม
อืม ค่ะ อืม
ค่ะเสื่อมก่อนวัยนะคะแต่
อันนี้สำคัญมาก
คนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอเราจะพบว่าการผลตรวจออกมาเนี่ยนะคะเขาจะดูหนุ่มดูสาวกว่าอายุจริง
ค่ะต้องมีนัดหมายล่วงหน้าไหมคะหากอยากไป
นะคะ สามารถที่จะ เข้าไปรับบริการนะคะ
ได้เลย
ใช่ค่ะก็คือติดต่อได้
เจ้าหน้าที่เลยนะคะ
ค่ะเจ้าหน้าที่ค่ะแต่ว่าเราก็จะมีเวลาในการที่เซตเครื่องนะคะณตอนนี้นะคะ เราก็ยังมีออกหน่วยยังยังมีออกหน่วยที่ไปตรวจนะคะซึ่งเราก็
ค่ะ
ทำกับบุคลากรทางการแพทย์เพื่อคัดกรองค่ะส่วนประชาชนทั่วไปตอนนี้สามารถที่จะติดต่อสอบถามนะคะนัดหมายได้เลยค่ะก็เข้ารับบริการเหมือนคลินิกอื่นๆนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะน่ะ
ชี้แจงค่ะ
น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากที่จะเข้ามาคัดกรองความเสี่ยงในร่างกายของตัวเองทิ้งท้ายกันค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้พูดถึงทุกๆท่านเลยในเรื่องของการดูแลสุขภาพขจัดความเครียดออกไปจากร่างกายเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็การดูแลตัวเองในเรื่องของ ความเครียดนะคะ ก็เมื่อเราต้องเผชิญความเครียดนะคะเราสังเกตร่างกายตัวเองนะคะแล้วก็ วิธีการจัดการเบื้องต้นนะคะเราอาจจะฝึกเรื่องของการหายใจนะคะ ดิฉันจะสอนเทคนิคการหายใจซึ่งเป็น เทคนิคที่ดีมากนะคะแล้วก็ทุกคน
ค่ะ
ทำได้ไม่ยากนะคะก็คือการที่เราหายใจนะคะหายใจเข้าลึกๆนะคะ แล้วก็กั้นไว้นะคะ อาจจะนับนับเลขได้นะหายใจเข้านะคะนับหนึ่งถึงสี่ช้าๆนะคะแล้วก็กั้นไว้นับหนึ่งถึงสองนะคะแล้วก็หายใจออกยาวๆนับหนึ่งถึงสี่นะคะเราจะลอยออกอาจจะสังเกตนะคะที่ท้องเราก็ได้นะคะหายใจเข้าท้องป่องหายใจออกท้องแฟบนะคะเนี่ยการทำแบบนี้บ่อยๆเราจะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วยให้ความเครียดที่มัน ที่เราเผชิญอยู่เนี่ยมันผ่อนคลายได้อันนี้เทคนิคที่ที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะส่วนวิธีการอื่นๆในการที่จะดูแลตัวเองนะคะบางครั้งความเครียดนั้นมันมันมันมากนะเรารู้สึกว่าเราประเมินแล้วตัวเราเนี่ยนะคะมันทรัพยากรไม่พอเหมือนพลังเราน้อย
อืม ค่ะ
นะคะเหมือนปัญหาที่มาเนี่ยมันใหญ่ใช่ไหมคะการประเมินของเราเราไม่ไหวนะคะต้องต้องฝึกเป็นคนร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะหลายคนที่มีปัญหาไปสู่การพยายามฆ่าตัวตายเพราะไม่กล้าร้องขอนะคะแล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่าปัญหาให้ใครฟังนะคะ
อืม ค่ะ
นี่นักจิตวิทยามาพูดเองอยากให้
ค่ะ
หาคนที่เราไว้ใจได้นะคะเพื่อนหรือคนในครอบครัวนะคะ
คุยได้ ค่ะ
แล้วก็การไปขอความช่วยเหลือนะคะที่โรงพยาบาลนักจิตวิทยาก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะ ถ้าการที่เราอยู่กับปัญหานานๆเรื้อรังนะคะมันส่งผลต่อสุขภาพเราด้วยแล้วความคิดความคิดมันก็จะเปลี่ยนมันจะ มองตัวเองแย่ลงมองมองทุกสิ่งทุกอย่างแย่ลงไปเรื่อยๆมันก็จะ
ค่ะ
นำไปสู่โรคซึมเศร้านะคะ
อืมนะคะก็
ค่ะเนี่ยค่ะเกิดจาก ความเครียดเรื้อรังนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเบื้องต้นเราก็ดูแลตัวเองนะคะ
ค่ะ
จากทั่วไปไม่ว่าอาหารการออกกำลังกายนะคะอันนี้เป็นเรื่องทั่วไปที่ทุกคนทราบอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะคะแต่ว่าการจัดการความเครียดนะคะด้วยวิธีที่ นักจิตวิทยาแนะนำนะคะก็คือการฝึกหายใจ
นะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุด
นะคะ ง่ายที่สุดค่ะ
แล้วก็ทำได้ทุกคนนะคะ
ใช่ใช่แล้วก็จะดีด้วยค่ะ
นะคะวันนี้ต้องบอกว่าเราพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการจัดการความเครียดที่อาจจะมีทั้งรู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวในร่างกายของเรานะคะรวมไปถึงเครื่องที่อยู่ที่โรงพยาบาลพระปกเกล้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ Biofeedback นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
Biofeedback นี่ก็ใช้ได้ทุกคนนะคะเข้ามาคัดกรองสุ่มเสี่ยงสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะที่คลินิกสุขภาพจิตชั้นสามนะคะโรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรีนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณมาริวันอสันเทียสุธาที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะในเรื่องของการจัดการความเครียดกับร่างกายและการตรวจวัดสุขภาพหลอดเลือดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ